มันเป็นความรู้สึกที่ ตื้นตันดีใจขอบคุณแล้วรอบเนี้ยรู้สึกตื่นเต้นกว่าเดิมจริงๆมาอัดแบบร้องเพลงประกอบซีรีส์บ้างมันทำให้เรารู้สึกเลยว่าแบบเรารักการร้องเพลงจริงๆ พอตอนที่เคยเป็นอดีตสมาชิกในวงทรีทวันเนาะเราก็เหมือนโตมาด้วยกันในระยะเวลาหนึ่งเกินประมาณ 8-9 ปีค่ะแล้วถึงเวลามันเหมือนเราโตแล้วเราก็แยกย้ายกันไปเติบโตแหละแบบสวยงามจริงๆเพราะว่าอย่างที่ทุกคนเห็นแล้วว่าตอนนี้เรากลับมารวมตัวกันได้ขึ้นมาเล่นคอนเสิร์ตด้วยกันได้เป็น moment ที่ดีมากแล้วพอวันนี้ เราเห็นเพื่อนๆทั้งกวินและทีเจประสบความสำเร็จเรายินดีด้วยมากแล้ววันนี้เราก็ได้มีโอกาสเข้ามาแบบกลับมาในวงการบันเทิงอีกครั้งได้กลับมาทำเพลงอีกครั้งมันเป็นความรู้สึกที่ ตื้นตันดีใจขอบคุณแล้วก็อะไรหลายอย่างแบบมันมวลมากเลยค่ะวันนี้จริงๆนับจำนวนปีเลยใช่ ถ้าเอาจริงๆนะก็คือสมัยมัธยมเราจะไม่พูดอายุเราจะพูดถึงแบบสมัยมัธยมตอนนั้นก็คือเป็นการเปิดตัวตอนค่ายเก่าเนาะก็หลายๆปีที่แล้วอันนี้ก็เป็นอีกครั้งหนึ่งค่ะที่กลับมาแบบเต็มตัวอีกครั้งแต่รอบนี้รู้สึกตื่นเต้นกว่าเดิมจริงๆเพราะว่าก่อนหน้านี้เราจะมีเพื่อนเนาะยืนร้องเพลงด้วยกันมันอุ่นใจเนาะแต่ตอนนี้พอเรามายืนคนเดียวก็มีความแบบเอ้ยหันซ้ายหันขวาใครอยู่ไหนนะอะไรเงี้ยแต่มันกลายเป็นแบบความรู้สึกที่ดีตรงที่เราได้รับการต้อนรับที่ดีมากๆเลยค่ะทั้งจากค่ายและไปมูลด้วยแล้วก็พี่ๆสื่อทุกๆคนด้วยก็พอหลังจากหมดสัญญาจากทางค่ายเก่าเนี่ยเราก็เหมือนเด็กเรียนจบใหม่ๆเนาะก็ไปสมัครแอร์เพราะว่าเป็นผู้หญิงคนหนึ่งที่อยากจะแบบอ้าวสวยไปสมัครแอร์แล้วก็ได้ไปจริงๆค่ะก็ถือว่าเป็นประสบการณ์ที่ดีมากก็ได้เปิดโลกกว้างขึ้นได้แบบทำอะไรที่แบบโตขึ้นมากๆก็ผ่านหลังจากประมาณ3 ปีค่ะก็ลาออกกลับมาอยู่ที่ไทยและ
เพราะอะไรเพราะเหมือนมันก็เป็นอาชีพที่มั่นคง
จริงๆอ่ะถ้าให้เทียบเคียงนะมันเป็นอาชีพที่ใกล้เคียงกับที่เราเคยทำมากๆเพราะว่ามันเป็นเหมือนเราเป็นนักร้องเราสร้างความสุขให้คนดูเนาะเราเป็นแอร์เราก็สร้างความสุขแล้วเราก็ดูแลมันเป็นงานบริการเหมือนกันทั้งคู่แต่แค่บริการคนละรูปแบบแล้วพอป๊อปได้ไปอยู่ตรงนั้นน่ะทำให้เราเข้าใจจริงๆว่าแบบ โลกเป็นยังไงคนเราเป็นยังไงโตมาแบบไหนเราเรียนรู้มนุษย์เยอะมากย้อนกลับไปหลายๆปีอะค่ะตอนที่ไปเป็นแอร์เวลากลับมาไทยโฉบทีก็จะมาอัดแบบร้องเพลงประกอบซีรีส์บ้างมันทำให้เรารู้สึกเลยว่าแบบ เรารักการร้องเพลงจริงๆมากๆหรือแม้กระทั่งบินอยู่อย่างเงี้ยอยู่บนเครื่องบินก็ยังร้องเพลงอะไรอย่างเงี้ยค่ะตอนนั้นเอาจริงไม่รู้เลยว่าอนาคตจะเป็นยังไงเราก็คนหนึ่งที่ตั้งใจกลับมาอยู่ไทยแล้วก็หางานทำแบบปกติเลยแต่วันนี้มันเป็นแบบโอกาสที่เข้ามาแบบ ประมาณตั้งแต่ปลายกลางปีที่แล้วอย่างเงี้ยค่ะที่ได้รับการติดต่อและพูดคุยกับค่าย Rabbit Moon ก็เลยคิดว่าโอเคเราไม่ทิ้งโอกาสดีกว่ายังไงครั้งหนึ่งชีวิตหนึ่งก็ต้องลองอะไรอย่างเงี้ยค่ะทำให้เปลี่ยน mindset ป๊อปอย่างหนึ่งคือก่อนหน้านี้ก็คือฝึกฝนเต็มที่เลยแล้วก็ต้องยอมรับความจริงว่าแบบณวันที่เราหยุดเดินเนาะมีเด็กใหม่ๆที่ก้าวขึ้นมาพัฒนาตัวเองแล้วก็โตขึ้นมาเยอะมากๆเราก็คือคนหนึ่งที่ต้องคอย up level เอาง่ายๆแล้วก็ต้อง up level ตัวเองตลอดฝึกฝนตัวเองตลอดเนี้ยค่ะพัฒนาความสามารถจนวันนี้รู้สึกว่าพร้อมแล้วก็เลยคุยกับค่ายว่าป๊อปพร้อมแล้ว ไม่อยากรอไปนานกว่านี้แล้วใจมันแบบอ๋อมาแล้วอะไรเงี้ยค่ะก็เลยเริ่ม ป๊อปว่ากดดันนะ ยอมรับว่ากดดัน แต่ป๊อปเปลี่ยนความกดดันมาเป็นแบบแรงฮึดให้กับตัวเองดีกว่า แต่ว่ามันทำให้ป๊อปกล้าก้าวออกจาก comfort zone ตัวเองมากกว่า ใช่
แล้วก็
มีดูเบื้องหลังบ้างค่ะ แล้วก็มีสอนร้องเพลงสอนเต้นด้วย ตอนนี้ก็แบบพยายาม manage เวลาให้ดีที่สุด แล้วก็ พอเราได้แบบ support เด็กๆรุ่นใหม่ได้เห็นเขามีความสุขอะเราก็อยากทำต่อไป แล้วเราก็อยากจะมาทำของเราให้ดีเพื่อเป็นตัวอย่างและเป็นกำลังใจเป็นแรงขับเคลื่อนให้กับเด็กๆรุ่นใหม่ด้วย